ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนเช้าๆนะคะ วันนี้ส่งเด็กๆไปโรงเรียนเสร็จเรียบร้อย Bell ก็อาบน้ำแต่งตัวออกมาหาพี่เตยเลยนะคะ เพื่อมาเมาส์มอยนะ <laughs> บ่แม่นหยังดอกมาขอกินข้าววัดทุกคนค่ะโอ้ยข้าววัดนี่แซ่บแห้งอีหลีได้สิบอกให้ป้า Bell ไปวัดมานะคะ วันนี้ได้กับข้าวมาหลายแห้งมาถึกมือค่ะ คักทุกคนค่ะ ทุกวันมาไม่นี้นะทุกคุยจะมาซื้อแค่กาแฟอย่างเดียวแล้วก็มาพูดคุยเมาส์มอยอะไรกับพี่ก่อนที่จะเริ่มทำงานต่างคนต่างขายของอะไรอย่างงี้ไงเวลาที่ลูกค้าเขาคือมันก็ไม่มีเวลาที่จะมานั่งคุยกันอยู่แล้ว คือตอนเลิกเรียนมาลูกเลิกเรียนมาตอนเย็นมาก็ไม่ได้ไปนั่งเมาส์มอยอะไรนะทุกคนก็ต้องแบบว่า Bell กับพี่เตยนี่จะคล้ายๆกันก็ต่างคนต่างแบบอยู่งานบ้านดูแลลูกอะไรกับคงกับข้าวปิดบงปิดบ้านนี่ทุ่มสองทุ่มเนี้ยสามทุ่มก็อาบน้ำก็ง่วงนอนแล้วเนาะกว่าจะเฮ็ดอีหยังแล้วกับอืมไม่มีเวลาแทบจะมาคุยกันก็จะมีจะช่วงก่อนนี้แหละก็เก้าโมงสิบโมงประมาณนี้นะคะก่อนที่จะเปิดร้านถ้า Bell ไม่ได้เข้าสวนน่ะ Bell ก็จะขับรถมาที่บ้านพี่เตยนี่แหละทุกคนวันนี้ Bell ไม่ได้ไปตลาดเพราะว่าของที่ Bell ขายอยู่ก็ยังมีอยู่นะคะกะว่าจะขายให้หมดเลยแล้วก็ค่อยจะไปซื้อของที่ตลาดพุ่นเด้จะสิขายบดบดกะว่าจะขายให้หมดเลยพุ่นเด้พุ่นว่า <laughs> จะขายหมดไหมก่อนแต่ก็อะลองดูสักตั้งเผื่อว่าวันนี้ฟุกโชคดีนะทุกคนเนาะก็ยังว่าโชคดีได้ได้กินฮอดข้าววัดนะคะแย่งกันกินกับแมวสู้ชีวิตมาก Bell กับอีหวานตีกันตลอดนะคะแต่ว่าเขาก็รักกัน <laughs> เราก็กอดกันแบบ hardcore นะคะ <laughs> น้องแมวเนาะทุกคนเขาไม่ได้อยู่กับเรามาตั้งแต่เกิดมันอาจจะเป็นอย่างนี้แหละแต่ Bell ก็รักเขานะคะ ฮักแมวนะคะอยากเลี้ยงแมวมากอยากเลี้ยงหมามากทุกคนแต่ว่ากับบ่ได้อีกละขนาดจะเลี้ยงไก่ยังคิดแล้วคิดอีกอยู่ทุกคนอุ้ยมันใช้จ่ายเยอะนะขนาดไข่หวานเนี่ยทุกคนค่าอาหารเนี่ยไม่ใช่เบาๆนะอุ้ยหลายหลายเติบเขาไม่ได้กินเขาคือเขากินข้าวหรือกินเหมือนเราแต่มันก็ต้องมีแบบอาหารมงอาหารเม็ดอะไรอย่างงี้ accessory อย่างเงี้ย ว่ากันไปเนาะถ้าเมื่อไหร่ที่เราแบบว่าเออเหลือกินเหลือใส่บุเด้อ จังสิได้มาอยู่น้ำกันอีหลีนะคะเว้าพื้นแมวเนาะทุกคนพูดถึงแมวถึงหมาหรือจะเป็นไก่นะคะทุกคนค่ะให้พร้อมอีหลีพร้อมแบบไม่มีอะไรแบบคาราคาซังบ่มีอิหยังติดค้างก็อู้เฮาก็สิไปเลี้ยงไก่เนาะบริบทชีวิตคนเรามันต่างกันบางคนก็อู้เลี้ยงไก่เพิ่นก็ได้เงินได้ไข่มันก็ดีนะทุกคนแต่พูดถึงว่าแต่ สำหรับเราบวกลบคูณหารดูแล้วบริหารเบิ่งแล้วอืมมันไม่ได้ไปเป็นอย่างที่เราหวังสักหน่อยนะคะ ทุกคนเฮาก็หวังหลายอยู่แหละแต่บางทีมันอาจจะผิดหวังเฮาก็แบบว่าตั้งสติก่อน แล้วก็อ่าชูข้อขึ้นซะก่อนเงือกข้ออ่าเบิ่งเพื่อนซะก่อนเอ๊ะมันยังไม่ได้เราก็แบบโอ้ ยังไม่ไปดีกว่า <laughs> เฮาก็พักไว้ก่อนนะคะ การใช้ชีวิตทุกวันเนี่ยมันต้องมีแผนสำรอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะทุกคน ให้มันอยู่ในที่แผนสิบเราก็ต้องเออเราก็ต้องมีแผนนะ ไม่งั้นเราก็ใช้ชีวิตไม่รอดเนาะทุกวันนี้นะทุกคน อันนี้เวลาที่มาเจอป้ากับพี่เตยเนี่ยก็จะเมากันฉ่ำมากเลยนะทุกคน ยิ่งนั่งกันอยู่สามคนเนี่ยป้าก็จะเล่าเรื่องอ่านู่นเรื่องนี่ให้ฟังคุยแบบนั้นแบบนี้เออแต่ละคนมีคำพูดแต่ละอย่างมากันแบบเป็นแบบไม่รู้จะฟังใครก่อนนะแต่ก็คุยกันได้นะทุกคนนั่งกันอยู่สามคนขันแม่มันเว้าน้ำใดมันก็สิเว้าน้ำเฮาหลาจริงหลาใช่หลาไม่ใช่อย่างนี้เหรอ <laughs> แต่ว่าเวลาที่เราแบบว่าเล่นกับเขาเขาฟังเรานะทุกคนแต่เขาถ้าเขาพูดกับเราได้ก็คงจะดีเนาะทุกคนหมาแมวมันก็จะน่ารักไปอีกแบบนะนั่งเฝ้ากินอะไรนะอยากกินด้วยจังเลยอย่างเงี้ยน่ารักนะคะเป็นแบบโอ้ยเบลถึกใจหมาแมวมากทุกคนเบลอยากเลี้ยงแต่ว่ากันนะคือว่าล่ะพักก่อนไม่ต้องพูด <laughs> อยู่ชนบทมาแล้วหนึ่งปีนะคะทุกคนค่ะตั้งแต่กลับมาไม่คิดว่าตัวเองจะผอมได้สักวันเลยทุกคนค่ะอย่าว่าเบลทุกเบลยากเถอะทุกคนเอ้ยเบิ่งแนวกินโลด <laughs> มาตะวัดกะอิ่มแล้วทุกคนค่ะใช้ชีวิตแบบนี้เบลว่ามีความสุขดีนะมันก็อยู่ที่มุมมองของคนเราซะมากกว่าเนาะการใช้ชีวิตแบบธรรมดาหรืออะไรเงี้ยแล้วแต่คนชอบนะคะส่วนตัวเบลอ่ะเบลก็เติบโตมาในชีวิตแบบนี้มาตั้งแต่เกิดอย่างที่เบลเล่าให้ทุกคนฟังตั้งแต่ ปีแรกปีที่สองที่ทำ YouTube นั่นแหละเบลก็ไม่ได้ว่าเบลอ่าใช้ชีวิตมาแบบนู้นแบบนี้หรอกแต่ก็แบบนี้แหละทุกคนบ้านๆปูเสื่อนั่งกินข้าวใช้มือจกข้าวเหนียวอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ค่อยพิธีรีตองอะไรมากนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตธรรมดาบ้านๆเนาะทุกคนเนาะก็ไม่ได้มีอะไรวิเศษเลยนะคะแต่ว่าเบลก็พอใจในสิ่งที่เบลมีแล้วก็เกิดชาติใดก็ขอให้เกิดเป็นคนบ้านเฮานะคะทุกคนค่ะเบลก็มีความสุขในในสิ่งที่ตัวเองเจอแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนเนาะอีกอย่างหนึ่งอ่ะทุกวันเนี้ยบ้านเราก็การศึกษาเข้าถึงทุกโรงเรียนเนาะพอถ้าเรามีเงินหน่อยก็อ่ะเอกชนอะไรเงี้ยพอเราไหวก็เด็กๆก็อยู่ได้นะเขาก็ไม่ได้ว่ามีความทุกข์ไม่ได้มีอะไรถึงจะเรียนที่ไหนก็ไม่ต่างกันหรอกอยู่ที่ว่าเราตั้งใจไหมแล้วก็เราอบรมสั่งสอนแบบไหน แค่นั้นเลยนะคะ คนเรามันก็ไม่ได้แบบว่ามีใครวิเศษเกินใครหรอกทุกคนเท่าเทียมกันหมดอยู่ทุกอย่างอยู่ที่มุมมองเนาะเบลเองก็ไม่ได้แบบว่าอ่าเรียนจบสูงอะไรมากแต่เบลก็ไม่เคยไปดูถูกคนอื่นนะคะเบลก็อยู่พ่อเบลแล้วก็อยู่คนเดียวไม่ได้ค่อยไว้วุ่นวือกับผู้ใดนะคะนี่แหละจากที่ทุกคนเห็นก็อยู่แต่เจ้าของทำงานบ้านมีอาชีพที่มั่นคงแล้วก็หาเลี้ยงตัวเองได้ยืนได้ด้วยลำแข้งตัวเองไม่ลำบากคนอื่นแค่นั้นนะชีวิตเราก็มีความสุขแล้วเราไม่ต้องอะไรมากมายหรอกปล่อยวางซะบ้างเนาะคนเราเนาะมันอาจจะทำให้ชีวิตดีขึ้นก็ได้นะคะทุกคนค่ะวันนี้กินข้าวเหนียวอร่อยอร่อยทุกคนเบลเป็นคนที่กินข้าวเหนียวได้เยอะมากๆทุกคนค่ะกินข้าวเหนียวได้เป็นก้องเบลก็กินได้ป้าเบลนะทุกคนแกได้อ่าแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่มาแล้วมันแกจะมีแกงสายบัวด้วยทุกคนค่ะแล้วก็จะมีแจ่วพี่เตยทำป่นปลาไว้ทุกคนเบลก็จิ้มป่นปลาลวกผักนะอู้แสบแห้งมือนี้เนาะตอนแรกป้าเบลเป็นคนที่แบบว่าจัดพาข้าวอะไรนั่งลงก่อนปูทรงปูเสือนะเบลมานั่งตามทีหลังแล้วคราวนี้ป้าเบลว่าอ่ะแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่เนี่ยเอาไว้กินตอนเที่ยงกันแล้วกันเนาะเบลบอกไม่ต้องกินตอนเที่ยงก็ได้หรอกมั้งกินตอนนี้เลยเบลว่าอย่างนี้ <laughs> เบลก็ซดเอาซดเอาเป็นอะไรที่ชอบมากทุกคนแกงหน่อไม้ดองหน่อไม้ดองดิเบลแซ่บเบลมักแห้งแกงหน่อไม้ดองใส่ไก่ไม่ว่าจะเป็นแกงคั่วหน่อไม้ดองที่มันเป็นแกงกะทิเวลาที่เบลไปทำงานอยู่ที่โรงงานจะมีแกงกะทิแกงคั่วหน่อไม้ดองใส่ไก่ใส่เลือดใส่เครื่องในเนี่ยใส่หน่อไม้ดองเข้าไปโอ้กินทุกรอบกินทุกครั้งอยู่ในโรงอาหารแซ่บแซ่บกินอิ่มหนีพีมั่นค่ะบ่เคยว่ากี่กินหยังบ่แซ่บเลยอยากเป็นคนที่แบบว่ากินอะไรที่อร่อยบ้างเหมือนกันเนาะ มีครั้งหนึ่งเบลไปคลินิกทุกคนค่ะแล้วคราวเนี้ยเบลก็ไปชั่งน้ำหนักใช่ไหมพอเบลไปชั่งน้ำหนักอ่ะมันจะมีแบบว่าเครื่องชั่งน้ำหนักฟรีมันใกล้จะถึงคิวเราแล้วเนาะเราก็ไปเดินไปชั่งน้ำหนักก่อนนะเพราะว่ามันเป็นชั่งน้ำหนักฟรีเบลก็ไปชั่งน้ำหนักอยากรู้ว่าตัวเองตอนเนี้ยอ่าน้ำหนักเท่าไหร่ขึ้นไปแปดสิบไปอ่าเราคิดแบบนี้ทีเนี้ยเราก็เดินไปชั่งอืมเบลก็หนักเจ็ดสิบเจ็ดเบลในใจเบลเนี่ยเบลก็พูดพึมพำคนเดียวเนาะแต่ว่าเจ็ดสิบเจ็ดเบลว่าอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยคุณตาอีกคนอ่ะแกก็นั่งอยู่ถัดไปข้างๆเบลก็ต่อคิวกันแล้วแกก็เดินเห็นเราชั่งก็อยากไปชั่งบ้างแกก็เลยเดินไปแกก็เป็นคนตัวผอมนะทุกคนแกพูดไปโอ้ยสี่สิบสี่เองแกว่าโอ้ยพ่อเรามาแลกกันไหมเบลว่าอย่างนี้เลย <laughs> เราเอาไขมันจากเบลไปไหมเบลว่าอย่างนี้โอ้สี่สิบสี่อยากได้จังเลยยังไม่เคยน้ำหนักสี่สิบสี่เลยตั้งแต่รู้จักความมาทุกคนขาห้าสิบสองเลยน้ำหนักเบลนะเบลรู้เลยว่าตัวเองตั้งแต่แรกแย้มสิบสี่อีกครั้งอวบอันอิ่มนี้พีมันห้าสิบสองกิโลทุกคนเบลเป็นสาวก่อนเพื่อนใส่เสียผับอุ้ยฟิตเปียหุ่นร่างเบลบางหาสิบสองกิโลทุกคนว่ามันจะดูแบบเฟี้ยขนาดไหนแต่ตอนนี้เจ็ดสิบเจ็ดอืมใช้บ่ได้เดี๋ยวได้จังสันนะเอาไปทูเฮียนอย่างเดียวได้เสียนั่น <laughs> ไม่ได้แล้วนะเราจะมาใส่ดัดจัดไม่ได้นะมันจะเหมือนงูเหลือมกินหมานะคะเห็นไหมงูเวลาที่มันกินอะไรอิ่มๆอ่ะมันก็จะแบบว่าโอ้ไปไม่ได้เบลก็สไตล์นั้นเลยทุกคนค่ะนี่กินอิ่มลูกที่หลังมูเด้กินที่หลังเพื่อนได้กินข้าววัดน่ะเมียนพระเขาก็ได้นะคะป้าเบลก็กินอิ่มก่อนสู้ไม่ได้เพราะว่าเบลกินเก่งมากกินไปท่อมเบ้าไปน้ำกับสนาเลือดก็มูดับ <laughs> วันนี้ทานข้าวที่บ้านป้าเสร็จเรียบร้อยนะคะเบลก็รีบกลับมาบ้านเอาน้ำคงน้ำแข็งอะไรมาเรียบร้อยนะคะแล้วเราก็จะมาล้างตู้ที่ว่าเราจะเอาไปใส่ลูกชิ้นเนาะทุกคนเบลก็จะล้างแบบนี้ของเบลทุกๆวันนะบางทีก็ได้ถ่ายให้ดูบางทีก็ไม่ได้ถ่ายก็ใช้อ่าซันไลต์น้ำยาล้างจานนี่แหละทุกคนแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยนะคะแล้วเราก็ใส่ตะแกรงรองเข้าไปแล้วอ่าล้างฝาให้เรียบร้อยมันจะได้ไม่มีกลิ่นแมลงวันเนาะถ้ามันแบบเป็นกลิ่นเป็นคราบอยู่ลูกชิ้นของเราก็เสียง่ายนะทุกคนก็กลับมาถึงบ้านก็จะรีบเปิดร้านแล้วก็ทำนู่นทำนี่จัดแจงร้านไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่อยจะไปทำงานอย่างอื่นเพราะเดี๋ยวอีกสักพักอ่าเด็กๆก็จะเลิกโรงเรียนพี่อดินกับน้องอนาก็จะได้กลับมาพอกลับมาแล้วก็ต้องแบบอืมกับคงกับข้าวนู่นนี่นั่นไม่ได้นั่งเลยนะทุกคนตั้งแต่ตื่นบอลขึ้นมาบ่เคยได้นั่งจ้า เทียทุกคนค่ะนั่งอย่างเดียวคือนั่งทำคลิปนั่นแหละคือได้นั่งแต่นอกนั้นก็คือต้องย่างต้องเดินตลอดเวลานะคะนั่นแหละมันก็เป็นชีวิตเราที่แบบว่าเออถ้าเราพอใจในสิ่งที่เราชอบเนาะแล้วเฮามักเฮ็ดมันก็สิบ่เมื่อยมันก็จะได้ไม่น่าเบื่อนะคะก็ต้องขอบคุณพี่ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะวันนี้ส่งอ่ามันเป็นเหมือน เขาเรียกอะไรอะที่ว่าย่อยเศษอาหารนะทุกคนเราขุดหลุมแล้วก็จะเอาอ่าเขาเรียกอะไรอะกระถางเนาะที่ว่ามันเป็นรูเขาเจาะรูมาให้แล้วเราก็ใส่เข้าไปแล้วก็ดินฝังไว้เวลาที่เรามีเศษอาหารหรือว่าเศษพวกอาหารพวกผลไม้เราแยกได้เลยแล้ว แล้วเราก็ไปเทใส่ถังนะแต่ก่อนน่ะเบลใช้ในการฝังที่พี่ เอฟ ซี บอกเบลใช่ไหมแบบขุดหลุมไปฝังแล้วทีเนี้ยหมามันปีนกำแพงเข้ามาในบ้านเบลนางก็มาคุยมาเขี่ยเขี่ยโอ้ยคุยจนเป็นหลุมต่อเป็นหลุมทีเนี้ยเบลก็เลยไม่ฝังเลยทุกคนเบลก็เอาไปเทให้แต่น้องปากแว่ไก่อะไรอย่างเงี้ยให้กินเนาะแต่ว่าคราวเนี้ยพี่ เอฟ ซี ก็เลยส่งมาให้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะมีทั้งน้ำยาบ้วนปากของเด็กแล้วก็เตาแก๊สปิกนิกมันจะเป็นเตาแก๊สที่ว่าใส่มันจะเป็นถังแก๊สเหมือนของคนเกาหลีอะทุกคนทุกคนเคยเห็นไหมในซีรีส์เกาหลีที่มันเป็นขวดเหมือนขวดสเปรย์น่ะแต่ว่ามันเป็นขวดแก๊สเนาะแล้วก็ใส่เข้าไปเอาไว้สำรองเวลาที่แก๊สเบลหมดนะคะพี่ เอฟ ซี บอกเบลแบบนี้ว่าต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ support กันมาทุกทางเลยไม่ว่าจะเป็นการดูคลิปหรืออะไรก็แล้วแต่พี่ๆให้กำลังใจเบลเสมอเบลสู้ไม่ถอยอยู่แล้วแหละทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะทนายเบลก็มีพร้อมเบลบอปล่อยให้ใครมาเหยียบย่ำเบลแน่นอนนะคะเพราะว่ามันเหลืออดแล้วนะคะจากที่ทุกคนดูจากที่ทุกคนเห็นก็คงจะรู้ว่าความหมายของเบลคืออะไรนะคะถ้าบ่เจ็บอีหลีถ้าบ่ สุดทนอีหลีผู้ใดสิหอบลูกกลับมานะคะ ใจหนึ่งเบลก็หวังนะ บางทีตอนแรกเบลหวังว่าเออถ้าแบบเราไม่มีสิทธิ์เลี้ยงลูกหรืออะไรเนี่ยตามกฎหมายก็คือสิได้ยอมรับความจริงนะเบลคิดอย่างนี้ตอนนั้น แต่ตอนนี้ก็ สู้เต็มที่นะคะ เพื่อสุขภาพจิตที่ดีแล้วก็การเจริญเติบโตที่ดีของลูกๆเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ให้กำลังใจเบลมาไม่ขาดสายเลยนะคะ ตั้งแต่เบลมาอยู่นะทุกคนเบลใช้งานจอบเสียมคาดมีดเมิดค้อนตีตำปูในบ้านเบลขวานอะไรเงี้ยเบลใช้งานเขาบ่อยจนอ่าด้ามขวานนะหัก ด้ามจอบก็หัก ด้ามคาดก็หักทุกคนเบลได้เปลี่ยนใหม่หมดด้ามคาดเบลเปลี่ยนไปแล้ว ด้ามจอบเนี่ยเบลก็ทำไปแล้วนะคะ แล้วก็ด้ามขวานขวานก็หักได้ทุกคนค้อนตีนปูอย่างเงี้ยก็หักเบลก็เปลี่ยนใหม่ก็เล้าใหม่แล้วก็ทำใหม่อย่างดีเลยนะคะกระสันกะใช้งานบ่ได้เพราะว่าเราก็ขุดหลุมทำแปลงผักทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาเนาะทุกคนมันก็มีสึกหรอเนี่ยแต่ก่อนนะพวกจอบพวกเสียมเขาก็นอนหลับอยู่เฉยๆเพราะว่ามันไม่มีคนอยู่ใช่ไหมแต่พอเบลมาขมักเขม้นกันคักหักป่วยเข้าโรงพยาบาลกันบ่อยครั้งนะแต่เบลก็ซ่อมนะจ๊ะเบลซ่อมเบลก็ซื้อไม่นะมีดอย่างเงี้ยเยอะยายเบลซื้อมีดไว้เยอะมากทุกคนมีดเอาไปตัดไม้ไผ่เอาถ้าเราแบบว่ารับมีดดีๆนะโอ้ยคมมากมีอีกอันนึงที่เบลเอาไปตัดไม้ไผ่มันจะหนักๆทุกคนแล้วเบลมานั่งรับมีดคุณแม่บ้านข้างๆที่หลังสีฟ้าที่ว่าเพื่อนเบลมากินส้มตำด้วยวันนั้นแกแกเรียกเบลว่าเสียงน้อยไม่รู้ว่า แปลว่าอะไรแต่ว่าแกเรียกว่าเสียงน้อยแบบเหมือนจะเป็นมันไม่ใช่เด็กผู้หญิงแล้วเป็นเด็กผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยห้าวหาญเหมือนเด็กผู้ชายอ๋อเสียงน้อยวันนี้รับมีดจะไปไหนอีกเนาะแกถามเบลอย่างเงี้ยแหละเบลว่าจะไปตัดไม้ไผ่มาทำหลังคาโอ้ยเฮ็ดเป็นเบิดตัวอย่างซะแนวเนาะเพิ่นว่า <laughs> ทำหมดแหละทุกคนเบลทำเป็นหมดใจเบลสู้แห้งเบลก็สู้มาตั้งแต่เด็กเพราะว่าถ้าไม่สู้ก็ตายเฉยๆนะก็ตุยเฉยๆนี่เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาแม่เบลก็หอบเบลมาเหมือนกันนะทุลักทุเลมากคือกันนะทุกคนค่ะแต่แล้วเขาก็ไม่ได้อะไรมากมายแต่พ่อแม่ในในบริบทนั้นก็คือบริบทนั้นแต่ของเราเนี่ยตัวเราเองอ่ะเราก็พยายามแล้วนะคะทุกคนค่ะเบลก็พยายามประคับประคองไปให้ดีที่สุดแต่บางสิ่งบางอย่างสภาพจิตใจคนเรามันไม่เหมือนกันเบลกับอีกอย่างหนึ่งเขากับอีกอย่างหนึ่งมันไม่เหมือนกันที่จะแบบว่าจะมาให้สุขภาพจิตคนเราแย่อยู่ตลอดเวลาบ่ได้นะคะเราด้วยลูกด้วยแย่อยู่ตลอดเวลาตุยพอดีนะคะฝังกระถางอันนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะเบลก็จะมีเศษอาหารพวกเปลือกมะนงมะนาวอย่างเงี้ยเบลก็ยังเก็บไว้นะทุกคนที่มีเปลือกไข่เปลือกเขยอย่างเงี้ยเบลก็เอามาใส่นี้เลยนะคะใส่ถุงไว้แล้วก็ปิดฝาไว้แบบนี้เลยนะคะมันจะมีตัวล็อกที่เป็นกระถางอีกตัวหนึ่งเอา cable tie นะทุกคนล็อกไว้แต่ว่าเบลบ่ทันได้มีเวลายุงกัดทุกคนค่ะอุ้ยฝนตกลงมาใหม่ๆกำลังจะมืดหกโมงเย็นยุงเยอะมากยุงมันลุมเบลเบลทำต่อไม่ไหวเดี๋ยวพรุ่งนี้เบลไปทำให้นะทุกคนค่ะวันนี้ก็ ลูกค้าเข้าเยอะมาก ลูกชิ้นที่เบลกะว่าเบลจะขายให้หมดเบิดอีหลีค่ะ ทุกคนค่ะหมดตู้เลย ไม่เหลือเลย มีสองหนุ่มเขามาซื้อลูกชิ้น แบบเขามาถามเบลหมดแล้วเหรอแม่ เบลก็เลยบอกว่าหมดแล้วลูก เหลืออยู่แค่นั้นแหละ เหลืออยู่สามไม้ทุกคนค่ะ ตอนแรกเบลว่าจะทอดกินนะ ทีนี้ลูกค้าเข้ามาเบลก็เลยไม่ได้เก็บ เขาก็มาซื้อไปเขามีเงินอยู่ยี่สิบบาท แล้วก็ เด็กของคนนั้นอ่ะ อีกคนนึงอ่ะเขาเป็นลูกชายของเพื่อนเบล แต่ว่าลูกชายเขาโตเป็นหนุ่มมันน่าจะอยู่มสามแล้วแหละทุกคนเป็นหนุ่มแล้ว เขาก็รู้จักเบลเนาะว่าเราเป็นเพื่อนแม่เขา แม่อันนี้แถมไม่ได้เหรอ เขาบอกเบลอย่างเงี้ยแหละ เบลก็เลยว่าเอามาเอามามาเดี๋ยวแม่แถมให้ เบลก็พูดอย่างเงี้ยเนาะ เบลก็ทอดให้ ก็เหมือนให้ลูกให้หลานแหละทุกคนค่ะ ก็เนี่ยแหละหมดตู้เลยนะคะ สองไม้สุดท้าย สามไม้สุดท้ายอีกไม้หนึ่งแถมก็ทอดแล้วก็หมดตู้ไปเลย แล้วก็เก็บของเก็บอะไรมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ทุกคนขายืนล้างจานอยู่ตรงเนี้ย คิดแล้วนะทุกคนขาว่าอ่ะเราก็จะอ่าเวลาที่เบลล้างจานเนี่ยน้ำมันกระเด็นเข้าไปตรงปูน มันกระเด็นแบบว่ามันแฉะมากอยู่ตรงข้างๆร้านเราอ่ะเบลก็เลยว่าจะขยับอ่าอ่าซิงค์ล้างจานอ่ะไปอีกสักหน่อยเพื่อที่จะไม่ให้มันแฉะจนเกินไปเนาะทุกคน แล้วเราก็จะเทปูนใส่เลยนะคะเฮาเทปูนเลยมันจะสิบ่แฉะมันจะสิทำความสะอาดง่ายก็สามารถสิทำความสะอาดยากนะ อันนี้จากที่เบลคิดนะเฮากับปรับเปลี่ยนเหมือนที่เบลว่าเราต้องทำไปด้วยแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปด้วยตามสถานการณ์จริงก็ฉันเฮาสิรู้ยังรู้อนาคตบ่ได้ว่าอันนี้มันจะเป็นยังไง อันนั้นมันจะเป็นยังไง อันนี้ต้องทำแบบไหน อันนั้นต้องทำแบบนี้บ่ได้เราบ่แม่นช่างเนาะทุกคนเราต้องแก้ไขกันไปวันๆนี่ล่ะแก้อยู่เบิดปีนะคะ ทุกคนค่ะแก้บ่ได้แต่ผ้าแล้วบ่มีผู้ถอดให้ผู้ใด <laughs> ไม่ใช่นะทุกคนค่ะเราก็ไม่ได้ฝักใฝ่เรื่องนั้นขนาดนั้นนะอันนี้เป็นอรรถรสในการพูดในคลิปเฉยๆนะอย่าเพิ่งไปตีความว่าเบลจะเป็นจังสันจังสี่เพราะว่าถ้าเป็นมันก็เป็นไปโดนแล้วแหละแต่เบลรู้ดีว่าเราทำอะไรอยู่ตอนนี้นะคะเราก็โฟกัสที่อีหยังก่อนในหัวสมองตอนนี้เบล ตื่นเช้าขึ้นมาเบลคิดอย่างเดียวว่าอ่ะ วันนี้จะไปไหนถ้าไม่มีส่งของจะเข้าสวนทำตรงนี้ตรงนี้ให้มันเสร็จไม่งั้นก็ไปต่อเติมร้านหรือเราคำนวณไว้แล้วว่าอ่ะอย่างวันนี้ขายลูกชิ้นหมดพรุ่งนี้เบลต้องไปซื้อของแล้วนะพวกชีสบอลชีสสติ๊กเฟรนช์ฟรายอะไรไม่หมดนักกงนักเก็ตเหลือนิดนึงต้องดูต้องเช็คแล้วเราก็ต้องไปซื้อมาเติมสต็อกขนมขนมก็หมดนะทุกคนเดี๋ยวลูกค้า วี ไอ พี เฮาสิถามว่าขนมแม่เบลทำไมวันนี้ขนมน้อยจังเลยน้องจะถามเบลบ่อยมากเบลจะไม่ได้ซื้อขนมซ้ำแบบเดิมมาไว้ที่ร้านนะทุกคนเวลาที่เบลไปที่ร้านค้าใหญ่ๆนะเบลก็จะดูว่าอะรู้สึกว่าชอบอันนี้ก็จะซื้อมาขายมันจะถูกใจลูกค้าไหมไม่รู้ล่ะแต่ลูกค้า วี ไอ พี ของเราอาจจะไม่ชอบใจอันนี้เขาอาจจะชอบใจอย่างเบงเบงเขาไม่เคยกินลองชิมครั้งหนึ่งแล้วซื้อจนถึงทุกวันนี้ทุกคนค่ะ เลิกเรียนมาย่ำใดเบงเบงไม่เหลือเลยแม่ เบงเบงอยู่ในแม่อ่ะไม่ว่าจะลูกเราหรือลูกค้า วี ไอ พี อ่ะทุกคนเรียกเบลแม่นะคะ เบลเป็นแม่ลูกเบลอุ้ยอ่อมบ้านตั้งแต่ซอยต้นซอยมาสุดถ้อยแม่เบลจ้าแม่เบลค่ะนะคะเขาเป็นแม่แล้วรับมาได้ฉันเพิ่งอายุสิบสี่จะมาเรียกฉันแม่อะไร ทุกคนค่ะ เอื้อยสันตัวเอื้อยครับสันตัวโอ้ยเอิ้นเป็นนะแม่สิมาเอิ้นแม่จังไหนเอื้อยครับหันตัว <laughs> เบลปิดร้านก็ประมาณสองทุ่มนะคะ วันนี้ก็ล้างของล้างอะไรเรียบร้อยเบลทำกับข้าวให้ลูกกินแล้วนะคะ แล้วก็เขาก็พากันอาบน้ำอาบท่าแล้วก็รอเล่นรออยู่ในบ้านเนาะต้องขออภัยด้วยไม่มีเวลาไปถ่ายคลิปกับพี่อดินกับน้องอนาเลยทุกคนลูกค้าเข้าลุมเบลเยอะมากนะคะกันเลขเนี่ยแหละกว่าจะเสร็จเหงื่อเบลแตกแตนมากเลยทุกคนบอกว่าเหงื่อเบลเต็มตัวเลยแต่เบลก็เดินคุยกับลูกอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้ไปถ่ายคลิปให้ดูเฉยๆว่าพรุ่งนี้ก็วันหยุดแล้วแหละทุกคนก็คงจะมีคลิปพี่อดินกับน้องอนาให้ดูกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้เบลก็ขอตัวไปอาบน้ำสระผมเป่าผมเข้านอนก่อนทุกคนค่ะพรุ่งนี้เราก็จะไปตลาดกันเนาะไปซื้อของมาไว้เพราะว่าเราขายของหมดเลยได้เงินหลายแต่ว่ากับเมื่อยคือกันเหนื่อยแต่ว่าเห็นเงินก็มีความสุขนะคะ Money not everything ทุกคนค่ะ everything everything จริงๆ Money not everything good night everyone <laughs> สำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บายบาย สวัสดีค่ะ